ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามานำเสนอรถเกี่ยวคูโบต้าครับ DC 60ครับผม ก็อันนี้เก็บงานเรียบร้อยครับ เช็คเก็บงาน ก็ เปิดราคา 145,000 บาทครับ รับประกันเครื่องเกียร์ปั๊ม1ฤดูกาลครับผม ถ้าได้หารถไว้ใช้งานก็ ลองมาดูมาชมได้ครับ เดิมๆครับคันนี้ แท็กสวยสองข้างครับ เกียร์ไม่มีถอนครับผม ปั๊มเปิมผ่านแล้ว เครื่องติดนิ่มๆ ถ้าได้หารถใช้งานครับไม่ผิดหวังครับเอามาดูได้ที่ สาขาชุมแพครับคันนี้ เบอร์โทร 061ครับ108 853ครับ เขารับแลกเปลี่ยนที่เถื่อนทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ